อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู เจ้าต้นอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อบาฮีของผมนะครับ ในสภาพครับ โดนด้วงกินครับ เหลือแค่ครึ่งต้น ครึ่งเสี้ยวของต้นดู สภาพ ไหนดูครับด้านข้างครับเห็นไหมครับ เหลือแค่ครึ่งครึ่งเสี้ยว กว้างนะเห็นไหมครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบ เหลือใบแปดใบนะครึ่งเสี้ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า เขาจะรอดไหมนะครับ นี้ลองลองเก็บไว้ หลังจากที่ด้วงลงครับแล้วก็ คว้านออกนะครับ ดูสภาพ ไม่มีชิ้นดีเลย อือหือ ยังไม่รู้ว่าข้างในด้วงหมดหรือยังแต่ก็ ลองดูครับเป็นการศึกษาดูว่า ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เราเหลือไว้เขาแค่ครึ่งต้นอย่างเงี้ย นะเขาจะโตได้ไหมนะครับ แต่เขาจะมีหน่อออกมาไหมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เหลือนะครับ นี่ครับ ผลงานชิ้นแดงของเจ้าด้วงสาคูนะครับ แอบกินจากข้างใน เราไม่รู้เลย จนเห็นว่าเอ้ยทำไมหน่อหน่อหน่อของของต้นเนี้ยทำไมเขาเหี่ยวจงเหี่ยวลงแล้วไปแงะดูปรากฏว่าหน่อตายคว้าดูข้างในหน่อโอ้โห ด้วงสาคู กินเข้าไปครับลามต้นแม่ด้วย สภาพเลยเป็นอย่างนี้ครับ ไม่อยากเผาเขาทิ้งเดี๋ยวลองเก็บดูครับเผื่อเขารอดนะ เผื่อเขาไม่มีหน่อขึ้นมาใหม่ฟากหนึ่งนะเพื่อน โอเค คลิปนี้ก็มาดู ให้เพื่อนมาดูกับ ปัญหาของ การทำอินทผลัมครับกับด้วงสาคูนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ